สวัสดีค่ะ ธนบัตรแห่งสยามนะคะ จะมารีวิวแบงค์ 20 แบบที่ 17 นะคะ เป็น EP 3 ค่ะ ลายเซ็นท่านปรีดี ลายเซ็นท่านปรีดีมีการคร่อม ลายเซ็นกับท่านรัฐมนตรีอุตมะใน EP 2 ไปแล้วนะคะสำหรับ EP 3 นี้จะเป็นคร่อมลายเซ็น ในหมวดเดียวกันกับท่านอาคม ท่านรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะคะ ท่านปรีดีไม่ได้ดำรงตำแหน่งแล้ว ท่านปรีดี ทิ้งลายเซ็นไว้บนธนบัตรให้เราสะสม ปรากฏว่าหมวด 9E คอนี้ มีการคร่อมลายเซ็น แทบจะทุกหลัก วันนี้มาให้รับชม 3 หลักนะคะ หลัก คือลำดับเลขเรียงหมวด อยู่ที่ หลักศูนย์ลายเซ็นท่านปรีดี แล้วก็ที่หลักศูนย์เช่นกัน ก็ คร่อมลายเซ็นแล้วก็ยังอยู่ที่หลักเดียวกันคือหลักศูนย์ของ 9E คอนะคะ แล้วก็จะมีหลักศูนย์ หลักสอง แล้วก็หลักสามซึ่งเป็น หลักจำนวนเรียงลำดับของธนบัตรที่มีลายเซ็นทั้งสองรัฐมนตรี นอกจากนั้น ไม่ใช่มีแต่ลายเซ็นรัฐมนตรีที่คร่อมนะ ก็คร่อมลายเซ็นของท่านผู้ว่าการด้วย คือท่านผู้ว่าการ คนก่อนคุณวีระไทยสันติประภพ ปัจจุบันก็คือ คุณเศรษฐพุทธ นามสกุลยาวมากเลย สุทธิวาฒนฤพฤกษ์ เป็นการเก็บข้อมูลของหมวด 9 อีคอซึ่งแต่ละหลักมีการคร่อมลายเซ็น ไม่ใช่เจาะจงคร่อมเฉพาะ หลักใดหลักหนึ่ง แต่ว่าคร่อมลายเซ็นหลายหลักมากเลย อาจจะ มีทางเป็นไปได้ที่จะคร่อมลายเซ็นตั้งแต่ หลักศูนย์ยันหลัก9ทีนี้ตัวอย่างที่มารีวิวเนี่ย ก็จะเป็น แนวที่ใกล้ชิดกับหมวดเกย แต่ว่า ในความรู้สึกของ ผู้รีวิวนะคะ ถ้าเกยกันเนี่ยความหมายของคำว่าเกยเนี่ย มันจะต้องมีอะไรที่แบบพาดหรือทับกัน ก็จะต้องเป็น น่าจะเป็น0 0 0ตัวหลักล้านกับหลักแสนเนี่ยน่า คือถ้าเป็นเกยน่าจะเป็นที่สวยๆก็คือเป็นเลขเดียวกันแต่อันนี้ น่าจะแค่เป็น หลักชิดกันก็คือ เกย ชิดกันก็คือแค่อยู่ในหลักเดียวกันในการคร่อมลายเซ็นแต่ถ้าเกยเนี่ยมันก็จะต้องเป็นทั้ง หลักล้านเดียวกันหลักแสนเดียวกัน นึกออกไหมคะ เกยคือการที่ว่าลักษณะเหมือนมันจะพาดหรือทับกันแต่ชิดเนี่ยแค่ มาชิดกันหรือว่าเรียงกัน ใกล้กัน แต่แค่ใกล้กันนี้ก็ หายากที่จะนำเขามาอยู่ใกล้กันอยู่ในอัลบั้มที่เราเก็บสะสมนะคะ เพราะว่า นอกจากจะเป็น UNC แล้วคร่อมลายเซ็นแล้ว หมวดเดียวกันแล้วเลขลงท้ายยังเป็นเลขเดียวกันด้วยนะ ลงท้ายด้วย29อันนี้หลักล้านที่0นะคะหลักล้าน อันนี้หลัก2หลักล้านที่2ก็ ลงท้ายที่29เหมือนกัน อันนี้ก็ หลัก3หลักล้าน3นะ3ล้านน่ะก็ลงท้ายด้วย29เหมือนกัน คุณสมบัติย้ำคร่อมลายเซ็นทั้งท่านรัฐมนตรีและ ผู้ว่าการธนาคาร ในหมวดเดียวกัน หมวดชิดกันลงท้ายเลขเดียวกัน สวยงามน่าสะสมค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะใน EP 4 นะคะ สวัสดีค่ะ